อ้าวนี่พี่กวินมาพร้อมบรรยากาศฝนตกนะนี่เครื่องบินเครื่องบินอุ้ยอุ้ยฟ้าแลบ เข้าขอโทษครับ
มาเจอร้านเปิดใหม่ที่ตลาดจัมโบ้คลองสามธัญบุรีนะครับ ชื่อร้านว่าโยซา เป็นร้านเปิดใหม่วันแรกเลย ตู้ก็จะใหม่ทั้งร้านเลยนะครับ ที่สำคัญทางร้านลงกล่องจุ่มอาร์ตทอยไว้ด้วยของชอบพี่กวินเลย เราก็จะมาลองเล่นเหรียญแรกดูนะครับ โอ้โห ขาพาไปไกลเลย เหรียญที่สองนะครับ เสร็จพี่กวินสิครับนิ่มๆเลย ได้แบบงงๆเหมือนกันนะครับ ร้านนี้ข้อดีก็คืออยู่ในตลาดนัดนะครับ จะมีที่จอดรถสะดวกสบายมากเลย ทีนี้พี่กวินก็จะลองมาเล่นกล่องที่สองที่เหลืออยู่ในตู้นะครับ ลองไปหนึ่งเหรียญก่อน น้องก็มีท่าทีจะลงอีกแล้วนะครับ แต่มีน้องๆเด็กๆในร้านรอต่อคิวอยู่ ก็เลยเปลี่ยนมาเล่นตุ๊กตาดูบ้าง เจ้าแบทแมนตัวนี้นะครับ เป็นตุ๊กตาที่มีขาเป็นท่านั่ง ถ้าน้องตะแคงข้างให้เล่นขัดขาหน้านะครับ ขาจะไม่ปล่อยเลย พาลงปล่องไปนิ่มๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ถ้าชอบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม